ดูตัวอย่างเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ประชาชนสมัยนั้นเวลาเขาฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครู เมื่อฟังจบตามพระบาลี เราจะเห็นว่ามีปริมาณถึง 90% คือเมื่อฟังคำแนะนำจากพระพุทธเจ้าจบต่างคนก็ต่างบรรลุ เป็นความเป็นพระอริยเจ้ามีพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์เป็นส่วนมาก นี่กติเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเวลาฟังนี่ ฟังไปด้วย แล้วก็คิดตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาไปด้วย ที่หลังที่มากันมาสมัยนี้ในสมัยที่อาตมาศึกษาก็เช่นเดียวกัน ครูบาอาจารย์ท่านก็แนะนำแบบนั้น ว่าเวลาที่เราฟังจงอย่าฟังเพื่อจำ ขณะที่ฟังไปจำเพื่อคิดให้ปัญญามันเกิดไปพร้อมๆกับได้ยินเสียง การปฏิบัติมันจึงจะมีผล ถ้าเราฟังเพื่อจำมันเป็นสัญญา มันไม่ได้เป็นปัญญา ถ้าจิตของเรายังฝังอยู่แค่สัญญาอย่างเดียว ผลในการปฏิบัติมันก็ไม่เกิด มันจะเกิดขึ้นมาได้กิเลสก็ดีที่มันจะตัดได้ก็ตาม หรือว่านิวรณ์ห้าประการก็ตามที่จะตัดได้นี่ต้องอาศัยปัญญาไม่ใช่สัญญา เราจะสังเกตกันได้ว่าบุคคลผู้รับฟัง จะมีสัญญาหรือว่ามีปัญญา อันนี้ก็ดูจริยาของนักปฏิบัติ ถ้าฟังไปแล้วกิเลสมันไม่ลด ความอยากมันไม่ลดนั่นแสดงว่าไม่ได้ใช้ปัญญาเลย ใช้แต่เพียงสัญญาอย่างเดียว ถ้าเราใช้แต่เพียงสัญญาอย่างเดียวก็จะเป็นกับอย่างเดียวกับท่านสุธรรมเถร ที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าท่านผู้ทรงใบลานเปล่า เพราะว่าท่านสุธรรมเถรนั้นทรงพระไตรปิฎกเรียนพระไตรปิฎกจบ แต่ก็ไม่มีผลในการปฏิบัติ ฉะนั้นผลที่จะพึงได้กับใจของสุธรรมเถรจึงไม่มี ต่อมาปรากฏว่าท่านอยู่ในป่า เวลาที่พระโมคคัลลาและพระสารีบุตรไปสู่สำนักของท่าน เวลาที่พระโมคคัลลาและพระสารีบุตรเทศบรรดาประชาชนนั้นหลายชอบใจ พระเทวดาทั้งหลายก็ให้สาธุการ ท่านสุธรรมเถรเห็นว่าพระโมคคัลลาและพระสารีบุตรทั้งสองท่านเป็นที่เลื่อมใสของคนส่วนมาก ท่านเองอยู่นานแสนนานไม่มีใครสรรเสริญอย่างนั้น จึงมีอารมณ์อิจฉาริษยาพระสุธรรมเถรขอโทษอิจฉาริษยาท่านโมคคัลลาและพระสารีบุตร เวลาตอนเช้าตรู่ ท่านตื่นขึ้นมาถึงเวลาตีระฆัง ก็พยายามเอาเล็บค่อยๆเคาะ ค่อยๆเคาะระฆังเกรงว่าพระโมคคัลลาและพระสารีบุตรจะได้ยินจะตื่น เวลากวาดลานวัดเวลาเช้ามืดก็ค่อยๆกวาดเกรงว่าเสียงจะดังเดี๋ยวพระสององค์จะตื่น เมื่อถึงเวลาไปบิณฑบาตก็ไม่บอกพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร ความจริงท่านทั้งสองเป็นอัครสาวกขั้นปฏิสัมภิทาญาณ เรื่องที่จะไม่รู้วาระน้ำจิตของสุธรรมเถรนั้นไม่มี เมื่อรู้ว่าเขาอิจฉาริษยาอย่างนี้ท่านก็แกล้งนอนเฉย ในที่สุดท่านสุธรรมเถรเข้าไปในบ้านของอนาธิปิณกะกหบดี ท่านอนาธิปิณกะกหบดีนี่คนละคนกับอนาธิปิณกะมหาเศรษฐี ความจริงท่านองค์นี้เป็นพระโสดาบันเหมือนกัน เข้าไปในบ้านของท่านอนาธิปิณกะกหบดี เห็นท่านจัดอาหารเป็นกรณีพิเศษ ถ้าอนาธิปิณกะกหบดีเห็นท่านสุธรรมเถรไปบิณฑบาตแต่ผู้เดียว จึงถามว่าท่านพระโมคคัลลาและพระสารีบุตรไม่มาหรือ สุธรรมเถรก็บอกว่าพระอะไร นอนไม่รู้จักตื่น ตอนเช้ามืดตีระฆังเสียงดังหูจะแตกก็ไม่ตื่นไม่ได้ยิน กวาดลานวัดอยู่เป็นชั่วโมงเสียงดังเสียงกระหมก็ไม่ตื่น เป็นนั้นว่าท่านทั้งสองนี้เป็นคนขี้เกียจ พอพูดเพียงเท่านี้ท่านอนาถบิณฑกะกหบดีก็ทราบ ว่าสุธรรมเถรเป็นคนมีอารมณ์ริษยาเพราะตัวไม่มีอะไร ตอนนั้นไปท่านก็ถามว่ากับอาหารทำมากเพื่อจะไปไหนท่านก็บอกว่าจะไปถวายพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร ท่านสุธรรมเถรดูไปดูมาถามว่าขนมมันยังไม่ครบนี่ ถ้าอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ถามว่าขนมอะไรที่ว่าไม่ครบ ท่านก็เลยบอกว่าขนมแดกงามันยังไม่มี นี่เป็นอนุว่าท่านสุธรรมเถรพูดใส่ใครคือแกล้งประชดท่านอนาถบิณฑิกะคหบดี ซึ่งเป็นพระอริยเจ้า ถ้าอนาถบิณฑิกะคหบดีก็คิดว่าท่านผู้นี้ทรงผ้ากาสาวพัสเสียเปล่า ไม่มีจริยาในความเป็นสมณะแม้จะเป็นพระผู้ทรงศีลที่ดีก็หาไม่ได้ จึงได้ขับพระสุธรรมเถรออกจากบ้านไป แล้วท่านก็นำอาหารมาถวายพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร ต่อมาเมื่อไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก็กราบทูลให้ทรงทราบ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเห็นท่านสุธรรมเถรก็ถามว่ายังไง ท่านมหาเถระผู้ทรงใบลานเปล่ามาแล้วหรือ เวลาที่ท่านสุธรรมเถรจะลากลับไปท่านก็ถามว่ายังไงมหาเถระผู้ทรงใบลานเปล่ากลับไปแล้วหรือ พระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้สองสามครั้งเป็นเครื่องเตือนใจพระธรรมสุธรรมเถร สุธรรมเถรรู้ตัวว่าเราที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคงใบลานเปล่า ก็เพราะว่าเราทรงแต่ตำราคือมีสัญญาเป็นสำคัญความดีไม่มีกับเขา ต่อมาอาศัยที่พระพุทธเจ้าทรงเตือนให้ในแบบนั้นท่านก็เลยประพฤติปฏิบัติจนได้อรหัตผล นี่เป็นอันว่าถ้าเราฟังด้วยสัญญาจริงๆไม่เกิดผลเลย มันก็แบบกับเอาถังรั่วไปรองน้ำฝนหรือว่าเอาตะกร้าไปรองน้ำฝนมันไม่มีผลอะไร สิ่งที่จะพึงได้มาก็เศษกระดาษเศษฝอยที่ติดแต่กล้าน้ำไม่มี ดังนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทก็เช่นเดียวกันเวลาฟังก็จงคิดไปด้วย จะรู้ว่าคนไหนฟังดีหรือไม่ดีนี่ เป็นเครื่องสังเกตไม่ยาก เพราะว่าสำนักนี้เขาห้ามคนอื่นเข้าห้องคนอื่น แต่ว่าถ้าเรายังไปสนใจในการเข้าห้องคนอื่นอยู่นั่นแสดงว่าเราเลวเกินไปสำหรับในเขตพระพุทธศาสนา และประการที่สองคำเตือนมีอยู่เสมอว่าอัตตาอัตนาโจทยัตตานัง จงเตือนใจของตนเองไว้เสมออย่าไปยุ่งกับอารมณ์ของบุคคลอื่น ใครเขาจะดีใครเขาจะชั่วนั่นมันเรื่องของเขา เราไม่ควรจะสนใจสนใจใจของเราอย่างเดียวให้มันอยู่ในขอบเขตของความดี